สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Honda Rebel ห้าร้อย นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด รุ่นปีผลิต สองพันสิบแปด ตรงรุ่นนะครับ สีดำสภาพแต่งหล่อๆเลยนะครับ ของแต่งหลายรายการตามในคลิปนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีล้มนะครับ ใช้น้อยนะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กว่าโลแท้ๆเท่านั้นนะครับ คันนี้กุญแจสองดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์เล่มทะเบียนครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็มีรุ่นนี้คันเดียวเลยนะครับสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วไปคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับนำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้วันรับรถจ่ายเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง ผมเบิ้ลนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครหารถสวยๆไมล์น้อยๆราคาดีๆ คันนี้ไม่ควรพลาดผมแนะนำนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดพันสองร้อย โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุด เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ สภาพพร้อมใช้งานเครื่องดีสีเดิมนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ครับ ใครสนใจเจ้า Rebel ห้าร้อย สภาพแต่งหล่อๆคันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ